ฎีกามาตรา219มาตรา219ในคดีที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าศาลอุทธรณ์ยังคงลงโทษจำเลยไม่เกินกำหนดที่ว่ามานี้ห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงแต่ข้อห้ามนี้มิให้ใช้แก่จำเลยในกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ไขมากและเพิ่มเติมโทษจำเลยมาตรา219กรณีที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทถ้าศาลอุทธรณ์ยังคงลงโทษจำเลยไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทนี้ลำดับแรกต้องนำหลักเกณฑ์ของมาตรา218วรรคหนึ่งมาพิจารณาก่อนว่าเป็นกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อยหรือไม่เพราะหากเป็นกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อยและให้จำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีคู่ความก็จะถูกต้องห้ามมิให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามหลักเกณฑ์ของมาตรา218วรรคหนึ่งไปก่อนแล้วจึงไม่จำต้องนำมาตรา219ไปพิจารณาแต่อย่างใดฎีกาที่ 476/2563 ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามปมาตรา291จำคุก2ปีเมื่อศาลอุทธรณ์พิพากษายืนคดีจึงต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา218วรรคหนึ่งที่จำเลยฎีกาว่าเหตุที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มคว่ำได้เกิดจากความประมาทของจำเลยนั้นเป็นการโต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลอุทธรณ์ที่ได้วินิจฉัยว่าเหตุที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มเพราะเบียดกระแทกกับรถยนต์ของจำเลยอันเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงต้องห้ามฎีกาตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าวกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทนี้จะนำหลักเกณฑ์ของมาตรา219ไปพิจารณาก็ต่อเมื่อศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ไขมากเท่านั้นโดยให้ใช้ถ้อยคำในการเขียนตอบข้อสอบทำนองว่าแม้ศาลอุทธรณ์จะพิพากษาแก้จากไม่รอการลงโทษจำคุกเป็นรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยอันเป็นการแก้ไขมากก็ตามแต่เมื่อศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีและปรับไม่เกิน 40,000 บาทคดีจึงต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219ฎีกาที่ 918/2564 ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามพมาตรา291จำคุก1ปีศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าให้จำคุก1ปีและปรับ 10,000 บาทโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้2ปีดังนี้แม้ศาลอุทธรณ์จะรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยอันเป็นการแก้ไขมากก็ตามแต่เมื่อศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีจึงต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219โจทก์ร่วมฎีกาว่าเหตุคดีนี้เกิดจากความประมาทของจำเลยฝ่ายเดียวผู้ตายไม่มีส่วนประมาทด้วยขอให้ไม่รอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยนั้นเป็นการโต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานและดุลพินิจในการกำหนดโทษของศาลอุทธรณ์อันเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงต้องห้ามฎีกาตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายข้างต้นฎีกาที่ 2729/2563 ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยฐานฉ้อโกงตามพมาตรา341จำคุก6เดือนศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าให้ลงโทษปรับจำเลย 10,000 บาทอีกสถานหนึ่งแล้วรอการลงโทษจำคุกและคุมความประพฤติจำเลยไว้อันเป็นกรณีที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีและปรับไม่เกิน 40,000 บาทจึงห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219การที่โจทก์ร่วมฎีกาขอให้ไม่รอการลงโทษจำคุกแก่จำเลยเป็นการโต้เถียงดุลพินิจในการกำหนดโทษของศาลอุทธรณ์เป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงจึงต้องห้ามฎีกาตามบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวมีข้อยกเว้นเฉพาะจำเลยให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงได้ในกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ไขมากและเพิ่มเติมโทษจำเลยคำสั่งคำร้องที่ 245/2564 2533 ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยจำคุก3เดือนปรับ 2,500 บาทโทษจำคุกให้รอไว้2ปีศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นให้จำคุก2เดือนไม่ปรับและไม่รอการลงโทษถือเป็นการแก้ไขมากและเป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยจึงไม่ต้องห้ามจำเลยฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219ฎีกาที่ 2803/2535 คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย6เดือนศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าให้ปรับจำเลย 3,000 บาทอีกสถานหนึ่งและรอการลงโทษไว้มีกำหนด1ปีนั้นเป็นกรณีที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทแม้ศาลอุทธรณ์จะลงโทษปรับจำเลยด้วยแต่ให้รอการลงโทษจำคุกไว้โทษที่จำเลยได้รับตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จึงต่ำกว่าโทษที่จำเลยจะต้องรับตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นจึงมีใช่กรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลยต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219กรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ไขมากแต่หากไม่เป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลยจำเลยก็ต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงฎีกาที่ 1638/2561 ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพมาตรา295จำคุก2เดือนศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยมีความผิดตามพมาตรา391จำคุก1เดือนเป็นการแก้ไขทั้งบทและโทษอันเป็นการแก้ไขมากแต่มิได้เพิ่มเติมโทษจำเลยทั้งศาลอุทธรณ์ยังคงลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีจึงต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219จำเลยฎีกาว่าพยานหลักฐานของโจทก์ฟังไม่ได้ว่าจำเลยกระทำความผิดเป็นการโต้เถียงดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลอุทธรณ์อันเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงต้องห้ามฎีกาตามบทบัญญัติดังกล่าวมาตรา219ตรีในคดีที่ศาลชั้นต้นลงโทษกักขังแทนโทษจำคุกหรือเปลี่ยนโทษกักขังเป็นโทษจำคุกหรือคดีที่เกี่ยวกับการกักขังแทนค่าปรับหรือกักขังเกี่ยวกับการริบทรัพย์สินถ้าศาลอุทธรณ์มิได้พิพากษากลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงมาตรา219ตรีเป็นกรณีที่ศาลชั้นต้นลงโทษกักขังแทนโทษจำคุกหรือเปลี่ยนโทษกักขังเป็นโทษจำคุกหรือคดีที่เกี่ยวกับการกักขังแทนค่าปรับหรือกักขังเกี่ยวกับการริบทรัพย์สินถ้าศาลอุทธรณ์มิได้พิพากษากลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงฎีกาที่ 2240/2565 ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษกักขังแทนโทษจำคุกมีกำหนด2เดือนศาลอุทธรณ์ภาค2พิพากษายืนจึงต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219ตรีที่จำเลยฎีกาขอให้รอการลงโทษหรือหากจะลงโทษกักขังขอให้กักขังในที่อยู่ของจำเลยนั้นเป็นการโต้เถียงดุลพินิจในการลงโทษของศาลอุทธรณ์ภาค2เป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงต้องห้ามมิให้ฎีกาตามบทบัญญัติดังกล่าวฎีกาที่ 3307/2566 ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องให้เปลี่ยนโทษจำคุกเป็นกักขังแทนศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาแก้เป็นว่าไม่เปลี่ยนโทษจำคุกเป็นกักขังแทนแต่ยังพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จึงเป็นการพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้นมิใช่พิพากษากลับจึงห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิอามาตรา219ตรีถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ